ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับ วันนี้เรา เซอร์ไพรส์ในการในไลน์ใน 11 ตัวแรกของเรานะฮะเราใช้ผู้เล่นที่ไม่ใช่มาจากชุดใหญ่ของเราทั้ง 10 คนนะครับมีประหยัดแค่คนเดียว ก็วันนี้ต้อง ชมประหยัดเป็นพิเศษนะครับลูกที่เขาไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกที่สร้างสรรค์โอกาสให้เสนียิงในครึ่งเวลาแรกนะครับก็ทำได้สุดยอดมากนะครับ ส่วนอีก 10 คน ก็ถือว่าสุดยอดไม่มีใคร ต่ำกว่ามาตรฐานเลยทุกคนเล่นดีมากๆนะครับดีด้วยในแง่ของแท็กติกแล้วก็ในแง่ของ ความกระหายที่อยากจะเล่นนะครับ ทีมชุดนี้เคยพิสูจน์ให้ผมเห็นมาหลายๆครั้งแล้วฮะว่าไม่ว่าจะเป็นเกมนัดไปเยือน TOT ปีที่แล้วนะฮะที่ก่อนเกมอาจจะมีคนมองว่า ไม่ใช่ตัวจริงหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะฮะแต่พวกเขาก็ทุกๆครั้งเขาก็ผ่านมาได้ด้วยการพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถล้มทีมใหญ่ๆได้อย่าง TOT อย่างชลบุรีต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดครับแล้วก็เราผ่านเข้ามาถึงรอบ8ทีมสุดท้าย เลกแรกจบไปแล้วนะครับก็เหลือเลกที่2อีก90นาทีที่เราต้องทำงานกันอย่างหนัก แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เรามาถึงรอบ8ทีมเนี่ยก็เป็นผลงานของผู้เล่นกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเครดิตวันนี้ยกให้นักเตะกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยครับ
ก็ดีใจครับที่ชนะชลบุรีได้นะครับในเกมแรก นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับนักเตะแล้วก็แฟนบอลทุกคนเลยนะครับที่มาช่วยเชียร์แล้วก็นักเตะก็ทุ่มเทนะครับช่วย ให้ทีมประสบชัยชนะวันนี้นะครับ